กรรมการฟุตบอลไทยต้องหาจุดแก้ไขยังไงเพราะว่าเห็นมีปัญหาแทบทุกรายการเลยผมว่าอันดับแรกเลยนะกรรมการบ้านเราแม่งขาดการทบทวนเว้ยผู้ตัดสินบ้านเราเนี่ยอันนี้ผมคุยกับผู้ตัดสินบางคนแล้วกันนะครับผู้ตัดสินบ้านเราเนี่ยผู้ตัดสินบ้านเราอันดับแรกเลยครับมันอย่างที่บอกเรารู้กันข้อมูลกันอยู่แล้วนะผมเคยบอกข้อมูลไปแล้วว่าผู้ตัดสินบ้านเรามันมีฟีฟ่า Elite แค่5คนนะครับที่เหลือมันก็เป็น อบรมบ้างไม่อบรมบ้างอัปเดต patch บ้างไม่อัปเดต patch บ้างนะครับอันนี้เข้าใจ ทีนี้เนี่ยผู้ตัดสินบ้านเราอะสิ่งหนึ่งเลยที่ ผมดูนะผมไม่รู้ว่าเขามันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าผมดูผู้ตัดสินบ้านเราจะผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆและผิดพลาดแบบเคสเขาเรียกว่าไม่เหมือนเดิมแต่เป็นเคสใกล้เคียงกัน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น5คนที่มีชื่อเป็น elite เนาะ <coughs> สงกรานต์วรินทร์เปาสิงห์เปาโค้ดอีกคนหนึ่งครับมงคลชัยนะครับมงคลชัยเปาสิงห์นี่ว่ามงคลชัยเพชรศรีเปาโค้ดศิวกรต่อพงษ์ แล้วก็ วิวัฒน์จำปาอ่อนแล้วก็สงกรานต์บุญมีเกียรติพวกนี้5คนนี้จะค่อนข้างเป๊ะหน่อยเพราะว่าอัปเดต patch ไม่พอผมดูจากวิธีการเป่าแล้วอ่ะเขาจะทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำไปผมพูดชื่อ5คนนี้นะเอาแค่5คนนี้ก่อนอันนี้ไม่ได้ชื่นชมมันก็มีจังหวะผิดพลาดครับคนเรามันผิดพลาดกันอยู่แล้วนะครับแต่ผิดพลาดน้อยพลาดมากอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เขาจะอัปเดตแล้วเขาจะย้อนกลับไปดูในสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเขาเป่าพลาดแบบเดิมน้อยมากซึ่งเราก็จะมีอย่างเป่าโค้ชมีจุดโทษบลูทูธเนาะ <laughs> จุดโทษบลูทูธที่เราเอามาแซวกันวรินทร์เองก็ชอบเป่าไม่ดีแล้วก็ไปดู VR แล้วกลับมาให้จุดโทษอะไรเงี้ยเป่าวรินทร์เนี่ย 100% เลยถ้าจังหวะคลุมเครือจุดโทษแล้วตัวเองไม่ให้เนี่ยไปย้อนไปดู VR แล้วตัวเองให้แน่นอนครับเปลี่ยนใจง่ายส่วนสงกรานต์เองก็มีจังหวะแบบ 50-50 ชอบปล่อยนะครับแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ดูบ่อยนะครับทีนี้เนี่ย เพราะ5คนนี้เขาต้องอบรมอยู่ตลอด2เดือนเขาอบรมที3เดือนเขาอบรมทีเขาต้องไปอัปเดตกับ AFC ตลอดเขาอัปเดตกับ FIFA ตลอดมันก็เลยทำให้5คนนี้มาตรฐานค่อนข้าง <coughs> สูงหน่อยกับการที่เหลืออ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเปานาทีชูสุวรรณเปา ชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ละมันจะมีอีกหลายหลายคนที่ชอบมึนๆอ่ะอย่างเปาคู่ชลบุรีอ่ะชลบุรีบุรีรัมย์อ่ะผมจำชื่อแกไม่ได้นั่นก็มึนๆหน่อยสังเกตป่ะจังหวะ attack กันของโบลิงกีกับ คาวสิทธิ์มั้งครับที่ฟาวอยู่ๆก็ฟาวอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันนั้นอ่ะ ผมว่าแกอ่ะไม่ได้ไปอบรมหรือว่าไปย้อนดูสิ่งที่แกทำไปเพิ่มมากขึ้นเพราะเดี๋ยวแกก็จะผิดเดิมๆผมเว้นอาจารย์วรินทร์เอาไว้นิดนึงเพราะว่าอาจารย์วรินทร์คือเขาเป็นเกือบฟีฟ่า Elite เป็นไทยฟีฟ่า plus เกือบฟีฟ่าไพโรจน์บุญกำเนิดไพโรจน์บุญกำเนิดเปาเบิร์ดเงี้ยอ่ะชอบผิดแบบเดิมแต่วันไหนเขาเป๊ะเขาเป๊ะเลยผมว่าเขาแกไม่ได้ทบทวนในสิ่งที่แกทำไปเว้ย อันนี้ดูจากอันนี้ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าหรือว่ารู้เลยอะไรเงี้ยแต่ดูจากสถานการณ์ที่ทำ ดูจากสิ่งที่เห็น ในสนามมาตลอดแกไม่ได้ทบทวนในสิ่งที่เป่าไปแล้วแล้วมันเกิดขึ้นอีกมันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกเพราะว่าผมอาจจะคิดแกอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคงเกิดขึ้นครั้งเดียวหรอมั้งไอ้จังหวะแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเดี๋ยวกูก็ผ่านไปอะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งแรกสิ่งที่สองคือบ้านเราอ่ะแม่งคือผิดไม่เหมือนกันถ้าผิดคือไอ้เหี้ยคนนี้ผิดคนนั้นถูกคนนี้ถูกคนนั้นผิดอยู่อย่างเงี้ยอย่างเช่นเคสของเมืองทองกับโคราชตอนต้นปีเลย ที่ประตูอามินเกรมไปรวบ ดานไอ้ มูริโล ตอนนั้นอันนั้นต้นปีเลยไปรวบมูริโลแต่โดนอามินเกมถึงบอลก่อนนะถึงบอลก่อนผู้ตัดสินเดินมาดู VR เป่าจุดโทษครับเคสนี้มันกลายเป็นว่าในระดับสากลไม่ให้ในระดับสากลไม่ให้แต่ เป่าไทยให้ก็ผิดแต่กลับกันครับในบางคู่ก็ไม่ให้จุดโทษเพราะว่าเหมือนไปโดนบอลก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามามองกันตรงๆแล้วผมว่าเขาไม่ได้ไปทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งไอเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดกับ5คนนั้น มีบ้างแต่น้อยอย่างเคสบลูทูธจุดโทษที่ลำพูนกับประจวบแล้วลำพูนเสียจุดนั้นเนี่ยถ้ามองในคำอธิบายของโค้ชโค้ชก็บอกว่ามันมี attack มันมีการจังหวะโดนกันเกิดขึ้นแต่พันธมิตรเองก็ล้มเสียหลักไปแล้วเรามองกันในภาพนั้นเรามองแบบคนดูบอลถูกป่ะแต่เขาก็เอากติกามากางแล้วก็อธิบายให้เราฟังว่ามันคือแบบนั้นว่ะมันคือแบบที่เขามองแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือดุลพินิจเขาแล้ว ถูกไหมครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดโทษบลูทูธที่เรามองว่าแบบเราก็ยังเอามาแซวเขาอยู่เลยผมก็แซวเขาอยู่จุดโทษบลูทูธลูกนั้นแต่เขาก็มีคำอธิบายรองรับครับแต่บางจังหวะมันไม่มีคำอธิบายรองรับซึ่งมันทำให้เหตุผลแบบนี้ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วคนที่โดนแบน ก็คนเดิมๆถูกไหมครับ อย่างเช่นเคสของเปาสิงห์ที่โดนแบนอยู่ๆก็โดนแบนไอ้เคสที่ เมืองทองกับท่าเรือมั้งครับที่ยิงแล้วเหมือนไม่ให้ลูก 3-1 ลูก 2-1 ตั้งแต่แรกที่บายานเปเรียไปขวางอามินเกมมั้งครับก็โดนแบนไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เคสแบบนี้มันอยู่ที่ดุลพินิจแล้วเสือกคณะกรรมการเสือกบ้าจี้ตามบางอย่างเลยมันก็เลยแบบมันกลายว่าเราแม่งเหมือนเราไม่เชื่อถือกกต.มึง <laughs> เรากำลังไม่เชื่อถือกกต.แล้ว เราไม่เชื่อถือกกต.ไม่เชื่อถือกรรมการแล้วเราให้กกต.มาตัดสินกกต.บอกว่าอ๋อถ้าไม่เชื่อถือกกต.ก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งอ่ะมันคือเคสเดียวกันเลย มันคือแบบอ้าวอยู่ๆไอ้เหี้ยความไม่น่าเชื่อถือแม่งเกิดขึ้นได้ยังไงวะทั้งที่เราควรจะต้องทำให้มันน่าเชื่อถือสิวะ แล้วมันก็กลายเป็นไม่เหมือนกันบ้านเราอ่ะผู้ตัดสินนะอบรมอ่ะ บ้านเราเวลาอบรมนะเขาอบรมผู้ตัดสินเนี่ยเลขละครั้ง เลขละครั้งเขาไม่ได้แบบ 2-3 เดือนอบรมทีเหมือน AFC เหมือนฟีฟ่าที่จะต้องมาแบบ3 เดือนมาต้องมาอัพ patch บ้านเราคือเลขละ1ครั้งพอเลขละ1ครั้งเนี่ย instructor เนี่ยไม่ได้เป่าเองบางทีก็ไม่รู้ดูจากคลิปเอา อะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดขึ้นกับความผิดพลาดของผู้ตัดสินอยู่ตลอดอยู่ตลอดอ่ะ ไทยลีก1เนี่ยยังพอที่จะแบบวะ ดีบ้างดีขึ้น ยังพอทำใจพูดว่าดีขึ้นได้ ไทยลีก2นี่หนักสัสๆหนักแบบเหี้ยอะไรเนี่ยอย่างวันนี้ลูกบางกอก FC ที่โดนสารคันผมไม่ได้พูดเพราะว่าเข้าข้างบางกอกนะแต่ดูจากวิถีทางแขนไอตัวที่โดน ยิงอัดผมจำไม่ได้ว่าใครอ่ะเบอร์13มั้งแขนมันอยู่อย่างนี้เว้ยแขนมันอยู่อย่างนี้แต่อาจจะไม่ได้ติดตัวแบบนี้หรอกแต่แขนมันเหมือนแบบเอี้ยวตัวหลบอ่ะแล้วแม่งโดนยิงอัดแขนกรรมการเป่าจุดโทษแล้ววินโมอ่องยิงเข้าไป ไอ้เหี้ยลูกคือไปดู VR มั้งครับถ้าน่าจะไปดู VR นะแล้วตัดสินเป็นจุดโทษ ซึ่งถ้าเคสแบบนี้เคสแบบแขนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจแบบเนี้ยที่อื่นเขาไม่ให้แล้วครับในไทยลีกเขาไม่ให้ครับนั่นคือสิ่งที่เราอ่ะแม่งอ่อนเว้ยแล้วก็ขาดแล้วมันกลายว่าเป็นแผลให้กับผู้ตัดสินยิ่งมึงไปดูไทยลีก3นะโอ้โหมึงไม่ต้องสืบหรอกล่าสุดไอ้นรากับสตูนี่จะตีกันตายห่าไอ้เหี้ยวรากรใช่ไหม นั่นแหละไอ้คู่สตูลกับนราเหี้ยมีคนส่งมาเนี่ยโอ้โหจะตีกันตายห่าไอ้นรามีใบแดงด้วยจังหวะเอามือไปปัด เอ้ยเอาไม่ใช่มือไปปัด จะโทครับเอาตีไปเหยียบแบบแฟรงกี้เดยองเหยียบใส่ซาบี้อรองโซ่เนี่ยยันเข้าหน้าอกเมื่อวานใครได้ดูโรถทูไทยลีกน่าจะเห็นเนี่ยที3แม่งหนักเลยเพราะที3ไม่มี VR ด้วย KFC ก็ไม่มีอะไร มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบเรื่องวงแล้วยังไม่รวมแบบว่าบางคนแม่งรับตังค์นะ บางคนมีงานด้วยเฮียบางแบบแม่งยังมีอย่างนี้อีกอ่ะคือกูพยายามไม่คิดเรื่องนี้นะเพราะว่ากูพูดออกสื่อที่อื่นไม่ได้กูพูดได้แต่ในช่องตัวเองแต่กูดูเป่าบางทีมึงรับงานเปล่าวะลูกแบบไม่น่าให้มึงให้เฉยแล้วไม่มีเฮียอะไรย้อนมาให้ดูด้วยเพราะเนี่ย เคสแบบนี้นะเคสแบบนี้มันจะเป็นจะต้องหายไปอ่ะเพราะฉะนั้นต้องอบรมบ่อยๆครับถ้ามันจะอบรมแล้วมันมีปัญหาก็ช่วง FIFA Day ครับช่วง FIFA Day ก็จับมาอบรมซะ มันก็ประมาณสัก2 เดือนครั้งยิ่งช่วง กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยเดือนละครั้งก็ได้เลยเอามาหน่อยนะครับนรากับสมุยขออภัย นรากับสมุยนรากับสมุย นะครับ นราสมุยนราสมุยนะครับแม่งจะตีกันตาย เอ้ยไม่ใช่สตูลนราสมุยนราสมุยนะครับคู่ที่แม่งถีบกันนะในเจลเดยองโอ้เฮียแม่งเดยองเหมือนกันขอโทษขอโทษขอโทษในเจลเดยองถีบซาบี้อลองโซ่นะครับอ่ะ ประมาณแล้วผู้ตัดสินเราก็เลยแบบเกิดปัญหาทุกปีนี่ขนาดมี VAR ช่วยนะมึงลองคิดสภาพดิ ไม่มี VAR เนี่ยโอ้โหชิบหายกันเละเทะไอ้เหี้ยชิบหายกันเละเทะเลยนี่ขนาดมี VAR ช่วยแล้วมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าจะพัฒนาเนี่ยผมบอกเลยนะ เราไม่ต้องเอาจำนวนหรอกเราทำลำดับขั้นมาผมเคยพูดไปแล้วมีเลื่อนชั้นตกชั้นเหมือนไทยลีกมีฟีฟ่า Elite 5คนใช่ไหมครับพยายามยัดพยายามอบรมเพิ่มครับเพื่อให้ไปสอบฟีฟ่าเหมือนสอบโค้ชครับ เหมือนโค้ชจะต้องมี pro license ในการทำไทยลีกใช่ไหมครับผู้ตัดสินก็เช่นเดียวกันครับบ้านเราแม่งชอบเอา lineman มาเป่าบ้าง lineman คนนี้แม่งดีกรีฟีฟ่าเอามาเป่าอยู่ๆก็มาเป่าแต่พอไปเป็น AFC ไปเป็น lineman อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะต้อง เอาผู้ตัดสินอย่างตอนนี้อาจารย์นนนิดเนี่ยแกเป่าในชิงแชมป์เอเชียผู้หญิงด้วยแกควรจะได้เป่าในสนามด้วยครับอาจารย์นนนิดดอนจังหลีดเพราะว่า แกเป็นฟีฟ่า Elite นะครับสำหรับผู้ตัดสินหญิงไทยมี2คนกับอาจารย์แพรวผมจำชื่ออาจารย์แพรวไม่ได้แต่อาจารย์แพรวอาจจะออกแนวมั่วหน่อย ผมเคยดูแกเป่าอยู่อาจารย์แพรว แต่ว่าอาจารย์นนนิดเนี่ยแกใช้ได้อยู่ผมว่าแกเป่าใช้ได้อยู่ก็ควรจะเป่าถ้ามันดีก็ต้องมาเป่าผู้ชายบ้างครับมันต้องมีคลาสแบบนั้นคลาสระดับฟีฟ่าเพื่ออัปเดตอบรมครับมันจะได้ต่อยอดกันไปครับแล้วก็ดันผู้ตัดสินให้เหมือนโค้ชครับดันผู้ตัดสินให้เหมือนโค้ชก็คือต้องมี license ครับถ้าไม่ใช่ฟีฟ่า Elite จะไม่สามารถเป่าได้คุณทำมาเลยครับตอนนี้คุณมี5คนใช่ไหมครับเกมไทยลีกสัปดาห์ละ8คู่ถูกไหมครับ8คู่สัปดาห์ละ8คู่คุณต้องหาได้8คนครับเพื่อให้8คนนี้เป่า แต่ไทยลีกครับเท่ากับว่าหาอีก3คน ไปอบรมฟีฟ่าให้ได้ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมจะบอกให้ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ตัดสินเนี่ยมันกลับมาอยู่ใน training ที่จะคุยกับสื่อสารกับทุกองค์กรได้ สมาคมออกตังค์หน่อยครับอ่ะพอได้มา8คนปุ๊บคุณก็ทำไทยลีก2 9คน เป็นดีกรี ไม่ต้องถึงฟีฟ่า Elite ก็ได้เอาเป็น AFC Elite ก็ต้องไปอบรมอีก9คนแล้วคุณก็ค่อยๆทำค่อยๆทำ9คนนี้กับ8คน8คนข้างบนกับ9คนข้างล่างสามารถสลับกันได้ครับสลับกันได้หมายถึงว่ามีโดนแบนมีฟาว มีจังหวะเป่าผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องลดชั้นมาครับลดชั้นก็ลดเงินแล้วคนที่เป่าอยู่ไทยลีกก็จะได้เป่าต่อไปไอ้ก็ต้องขยับจากไทยลีก2ขึ้นมาคนไหนฟอร์มดีเอามาลองก่อนเกมเล็กเกมใหญ่ก็ว่ากันไปปกติเลยครับมันคือขั้นตอนของการทำงานผู้ตัดสินครับเดี๋ยวก็บอกไอ้โตมึงรู้ดีอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไปนั่งอบรมมาแม่ง instructor พูดกับกูคุยอธิบายไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเราต้องทำให้ได้มาตรฐานแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่แบบเราพัฒนาทีมพัฒนาโครงสร้างพัฒนา สนามพัฒนาเยาวชนกรรมการศึก ผมว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ